สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งนะคะวันนี้ก็ยังเป็นกรณีตัวอย่างจริงที่มาไกลเกลียก่ยรประนอมข้อพิพาทที่สำนักง,งานอายการคุ้มครองสิทธิ์เช่นเดิมนะคะเมื่อฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยายินยอมเข้าไกล่เกลี่ยต่อมาพนักงานอายการเกรงว่าหากปล่อยให้ฝ่ายหญิงกลับบ้านโดยไม่ได้ประสานไปยังฝ่ายชายเสียก่อนเกรงว่าจะมีเหตุร้ายกับฝ่ายหญิง เนื่องจากฝ่ายชายครอบครองอาวุธปืนไว้จํานวนหลายกระบอกจึงได้โทรศัพท์ไปสอบถามทางฝ่ายชายซึ่งเป็นสามีว่าประสงค์จะเข้าร่วมไกลเกลี่ยรหรือไม่ได้รับแจ้งว่าประสงค์จะไกลเกลี่ยแต่ติดเงื่อนไข2ประการนะคะคือไม่ทราบเส้นทางมาสพชขอ,อนแก่นและมีเวลายอยู่ขอนแก่นอีกเพียงสองวันเพราะลูกจะมารับไปกรุงเทพหากจะไกลเกลี่ยก็ขอดาเนินการด่วน เมื่อตรวจสอบกับทางฝ่ายภรยา,รยาก็ทราบว่าฝ่ายชายไม่ชำนาญเส้นทางในจังหวัดขอนแก่นจริงก่อนถึงเวลานัดไก่เกลี่ยทางสคชอขอนแก่นได้เตรียมการดังนี้ข้อ1ขอความอนุเคราะห์ไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นขอสายตรวจจำนวน2รายเพื่อเดินทางร่วมไปกับเจ้าหน้าที่สคชไปรับฝ่ายสามีมากไก่เกลี่ยที่สำนักงานเนื่องจากทางสามีแจ้งว่าจะนำอาวุธปืนจำนวนหนึ่งกระบอกอันเป็นทรัพย์มรดกของฝ่ายหญิงไปคืนด้วยในวันนัดนะคะ อันดับที่2ก็ปรึกษานาทะเบียนอาวุธปืนที่ประจำที่อำเภอเมืองขอนแก่นเพื่อให้ทราบถึงทางออกที่จะเป็นไปได้ในกรณีดังกล่าว3นะคะจัดหาร,รถสกชไปรับโดยแจ้งทางฝ่ายสามีให้ทราบว่าจะมีใครเดินทางไปรับบ้างเพราะเกรงว่าจะตกใจเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมซักซ้อมข้อตกลงเรื่องการส่งมอบอาวุธปืนให้เจ้าหน้าที่ในระหว่างเดินทางและในระหว่างไกลเกลีย เมื่อถึงวันนัดในขณะไกลเกลีย่ยพนักงานอายการผู้ไกลเกลีย่ยพยายามเข้าใจจุดยืนของแต่ละฝั่งแล้วสื่อสารให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะต่อมามีข้อติดขัดนิดนึงคือกรณีหากรับโอนอาวุธปืนไม่ได้ภรรยาจะอินยอมชดใช้เป็นราคาทรัพย์แทนให้แก่ฝ่ายสามีได้หรือไม่ซึ่งพอมีประเด็นดังกล่าวทั้งสองฝ่ายมีท่าทีว่าจะถกเถียงกันจึงห้ามปรามและดึงกลับเข้าสู่ประเด็นหลักของปัญหาที่จะต้องแก้ไข ส่วนกรณีในอนาคตได้แจ้งว่าสามารถตกลงกันได้ภายหลังและแจ้งว่าบางครั้งอาจจะไม่เป็นตามข้อวิตกกังวลมากนักสรุปการไกล่เกลี่ยสำเร็จและทั้งสองฝ่ายสมัครใจไปจดทะเบียนหย่ากันได้ในวันนั้นโดยในส่วนอาวุธปืนฝ่ายหญิงสลักหลังในใบอนุญ,ญาตให้มีหรือใช้อาวุธปืนหรือใบปศีว่าจะโอนให้แก่ฝ่ายชายทันทีเมื่อสามารถจะโอนได้ และระหว่างนี้ให้ฝ่ายชายครอบครองอาวุธปืนไว้แทนซึ่งสัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าวอาจจะไม่ได้เป็นสัญญาที่ดีที่สุดแต่อย่างน้อยนะคะก็ช่วยให้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงกลับบ้านอย่างสบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะปัญหาของท่านพนักงานอายการสามารถช่วยได้หากท่านใดสนใจบริการดังกล่าวสามารถติดต่อได้นะคะสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ